ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเขาเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเมืองวิญญาณปู่ย่าตายายผู้สร้างบ้านแปลงเมืองวิญญาณกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ล่วงลับไปแล้วก็ดีนะครับท่านกำนันนิยมผาเจริญได้ทำหน้าที่ผู้นำหมู่บ้านผู้นำตำบลจนครบวาระบ่มีสิ่งด่างพร้อยเลยได้รับเกียรติรางวัลจากกระทรวงมหาดไทยได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องในเขตอำเภอจังหารโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านมอบหมายภารกิจให้เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอจังหารเมื่อนี้ได้ครบวาระนะครับ60 ปีแล้วก็คนที่มีน้ำใจคนดีของบ้านของเมือง ออกจากมือนี้ไปสิ้นเดือนนี้บ่รับเงินเดือนจักบาท บำเหน็จบำนาญกับบ่มี ปกติแล้วครับทุกคนปัดตูดนอนหน้าเลยแต่ความดีของคน สมมติว่าละแล้วนะครับยังเอิ้นพี่น้องมากินข้าว อยากเลี้ยงอยากขอบคุณพี่น้องบ้านเฮานี่คือคนดีของตำบลดงสิงห์นี่คนดีของอำเภอจังหารฉะนั้นนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตามคุ้มครองกำนันนิยมผาเจริญและครอบครัวให้ประสบแต่ความสำเร็จเฮ็ดหยังกระราบรื่นจะได้ของจะได้ค่าเฮ็ดหยังก็เป็นเงินเป็นทองเป็นขวัญใจพี่น้องตลอดไปเมื่อว่าละกำนันที่ได้เงินเดือนต่อไปให้เป็นกำนันที่ผมมีเงินเดือน ก็พี่ก็ลองมาตลอดโชคดีบิ๊กชัยโชคดีตลอดไปและตลอดกาลทั้งพี่น้องที่มาก็โชคดีร่ำรวยทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็ว โชคดีครับท่านประธานโชคดีครับ
ค่ะในช่วงนี้ขออนุญาตบันทึกภาพอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับอ้าวสื่อมวลชนลุกครับบันทึกภาพลุกครับ
ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญสื่อมวลชนเลยนะคะ
แล้วผมจะนับให้นะฮะ
ค่ะ ภาพที่หนึ่ง
พร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้ว
ค่ะ
นับถอยหลังครับ3 2 1 action ครับ
ภาพที่สองขออนุญาตเป็นกดไลค์หน่อยค่ะกดเยี่ยมด้วยค่ะ
ตอบ ยกไหลยกโป้ยกโป้ยกโป้
เยี่ยมขอบคุณแทนคำขอบคุณท่านประธานนะคะ
ไอทีนะครับ 3
แล้วก็เยี่ยมให้ท่านกำนันด้วยนะคะ
2 1 action โอ้มองห้อยยิ้มบันห้อยหมอนขางแตกเลยไป
ขอต่อไปเป็น Little Love ค่ะ mini heart ให้กับมอบความรักส่งมอบกำลังใจนะคะ
อีกทีหนึ่งครั้งสุดท้ายครับ
คันมอสเอาเอิญกับสิว่าท่าบิดหัวแม่จ้า
ครับ ข
mini heart ค่ะ
อบคุณครับขอบคุณขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับท่าน
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านดร.เอกภาพ
ด็อกเตอร์
พลซื่อของ